ครับคันนี้เป็น K Auto นะครับรับประกันเลยครับพี่ว่าสีเดิมทั้งคันนะครับไม่มีการเก็บสีอะไรใดๆเลยนะครับพี่ นี่นะฮะ ทางร้านเรานะครับส่วนมากเราก็จะให้ลูกค้าเห็นรถเดิมก่อนนะครับมีอะไรบกพร่องตรงไหนนะครับเราก็เก็บงานเก็บอะไรให้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ น่าจะเบียดมานิดๆหน่อยๆนะครับนี่นะฮะ นะครับรถสวยเดิมครับเนี่ยสีถลอกอะไร นะครับ ทางร้านเน้นรถสวยเดิมๆจริงๆนะครับลูกค้า นี่ครับ นี่ สีต่างๆนะครับเดิมนะครับ นะรับประกันได้เลยนะครับ นี่สีเดิมนะฮะ สีเดิมสวยครับ ร่องรอยต่างๆนะครับมีครบนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ ที่นี่นะครับเราขายรถเดิมสวยนะครับ นี่ฮะพามาเปิดกันดูอย่างนี้เลยนะครับ รับประกันนะครับไม่มี พลิกคว่ำนะฮะจมน้ำน้ำท่วมอะไรต่างๆนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ สวยเดิมมากๆนะครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะ นี่ ครับไม่มีขยับเลยนะครับ น็อตเดิมทุกอย่างเดิมนะฮะ สวยสุดๆนะครับคันนี้นะฮะ ไม่มีสนิมเลยนะครับ กระบะ liner นะฮะใหม่มากๆนะครับ เป็นรถกลุ่มที่เรียกว่าป้ายแดงโดนยึดนะครับผมนะผ่อนไม่ไหวก็โดนยึดมานะครับผมนะ อย่างสวยเดิมนะครับพวงมาลัยต่างๆนะครับ ให้ 95% ขึ้นเลยนะครับ นี่มัลติฟังก์ชันครบทุกอย่างนะครับ cruise control ต่างๆก็มีนะครับ นี่ จอต่างๆนะครับคันเกียร์ต่างๆนะครับพี่ สวยเดิมมากๆครับเบาะหนังนะครับ นี่ดูจาก ตรงพนักพิงแล้วแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ <laughs> นะครับคันนี้สวยนะครับสวยเดิมทุกจุดทุกมุมนะครับ ซื้อรถนะครับที่นี่นะครับวางใจหายห่วงได้เลยนะครับ ได้รถสวยเดิมนะครับตะเข็บต่างๆนะครับ นี่ฮะปุ๊บซูมมันซูมนะครับ ซูมมันเบอร์ ชึบนี่นะฮะ ลอกกันดูอย่างนี้ได้เลยนะครับมาเห็นชัดแล้ว นะครับตะเข็บต่างๆเดิมหมดครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องอุบัติเหตุไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้นะ คันนี้มากุญแจดอกเดียวนะครับพี่ นะครับก็เดี๋ยวสตาร์ทดูกัน ครับนี่ เดิมๆครับ หน้าจอหน้าปัดสวยมากๆนะครับ นะ 67,935 กิโลเมตรนะครับคันนี้วิ่งมานะครับ นะสวยเดิมๆนะครับ จอทัชต่างๆนะครับ นี่เครื่องเล่นจุดเล่นเชื่อมต่อต่างๆนะครับเรียกว่ารุ่นนี้มีครบแล้วนะครับนะ กล้องถอยหลังกล้องมองหลังต่างๆนะครับ นี่สวยงามนะครับ เกียร์ต่างๆนะครับโอเคมากๆนะครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้าครับ แน่เดี๋ยวพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยกัน เนี่ยเครื่องยนต์เดินเรียบครับ เดิมนะฮะ น็อตไม่มีขยับนะครับ เนี่ยน็อตไม่มีขยับนะครับ ABS นะครับมาดูส่วนต่างๆนะครับ คานต่างๆนะครับสวยเดิมนะครับพี่ คันนี้รับประกันได้เลยนะครับ แบตเตอรี่ต่างๆนะครับ มาร์คโรงงานต่างๆยังอยู่ยังดีอยู่เลยนะครับผมเนี่ย สวยเดิมมากๆครับ ไม่ต้องห่วงครับคันนี้รับประกันการันตีได้เลยนะครับ สนใจรถยังไงก็ติดต่อกันมาได้เลยครับผมสวัสดีครับ